ท่านผู้ชมครับดูชมคงจะเห็นแล้วว่า เกิดอะไรบ้างในเซิร์ฟเวอร์ผมตอนนี้ ดูข้างล่างซ้าย โอ้โหนี่บ้านอะไรวะเนี่ย นี่มันบ้านมึง แค่โปรตัวเดียวผมก็จะปวดหัวแย่แล้ว ขอลดเสียงแป๊บนึงเสียง โอเค โปรเยอะเยอะโปรเยอะไม่พอนี่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานจนโปรมันเยอะขนาดนี้เลย ผมไม่ได้ ให้คนผู้ชมเห็นตอนที่แบบโปรมันระบาดตอนนั้นอะ ผมอัดไว้แค่วิดีโอเฉยแต่ไม่ได้อัดเสียงไว้ มันโปรเยอะสักคนไม่เบเข้ามาเลยเห็นไหม ฝั่งผมก็โปรฝั่งมันก็โปรเนี่ยโธ่ นั่นนี่กูว่าแล้ว แม่งอะไรโปรนักหนาวเนี่ย คือผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานจน เนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ย แม่ง เล่นแต่โปรชิบหาย โปรไม่โปรก็ดูข้างล่างซ้ายเอานะครับ เหลือแค่สองคนน่ะที่ไม่โปรอ่ะที่เหลือไม่โปรหมดเลยเนี่ย ไอสัตว์ไอเชี่ยนี่ เดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่านะผมจะตัดภาพไป ก่อนหน้านั้นนะครับโอเคนะ ท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่าโปรเยอะแค่ไหนใช่ไหม แม่งเอ้ยเนี่ยไม่แค่คนธรรมดาไม่กี่คนเองเนี่ยโธ่ ตาย โปรมันจะโหดขึ้นไปแล้วตั้งแต่ 2019 ผมก็เห็นโปรไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอกนะก็เตะออกเซิร์ฟได้ปกติแต่นี่เตะออกเซิร์ฟไม่ได้เลยไอ้เชี่ยเนี่ย อย่างเงี้ยเลยครับแม่ง นี่ผมเข้าที่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์แรกเนี่ยเข้ามาเล่นเกมแรกเลย เห็นแบบเนี้ยโอ้ เห็นแบบเนี้ยท่านผู้ชมก็เหนื่อยใจใช่ไหมล่ะ ผมก็เหนื่อยใจเหมือนกัน คนนี้ไม่ได้โปร ที่เหลือโปรหมดเลย มันจะโปรนักหนาว <laughs> เอาแค่นี้เลยกัน เอาแค่นี้นะ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยลงใหม่โอเคบาย